นะคะพอดีแม่ตัดตรงเมื่อกี้ไปนิดนึง ก็เดี๋ยวจะทำเป็นสองตอนนะทำเป็นสองตอน ก็ คือเนี่ยตอนนี้แม่เปิดเป็น ต้องพูดผ่าน FC สุดที่รักของแม่นะ เป็นกล้องสดแล้วกันมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะชัดเจน ชัดเจนนะ ก็ คุณแม่นะคะ คือว่าเมื่อคืนเนี้ยมันเป็นความสะเทือนใจของแม่นะ อยากจะทำอะไรในการที่ว่าเกิดเป็นคนน่ะ นะคุณแม่เกิดเป็นคนแล้วอยากจะเสียสละก็ อยากจะช่วยคน นะคะ ก็เลยคิดว่า แม่ก็เลยตั้งเป็น สายด่วนฮอตไลน์นะคะ สายด่วนฮอตไลน์ขึ้นมาก็คือ เป็นเบอร์โทรผ่านใน YouTube นะคะ ก็094 094 289 9994 เนาะ 094 289 9994 เนาะ เบอร์เนี้ยนะคะคุณแม่ก็คือ แบบ จะแชร์ผ่านใน YouTube นะว่า ไว้ทำอะไรเบอร์นี้ ก็คือ โทรมาได้ แม่เป็นคนที่ปรึกษาเองหนูลูกโทรมา เบอร์นี้แม่จะรับลูกประมาณ24ชั่วโมง จะหลับจะนอนกลางคืนแม่ก็รับ นะคะ เพื่อช่วยเหลือ เป็นจิตแพทย์แล้วก็ เยียวยา ก็คือเยียวยาในด้านของอะไรมั้ง ปัญหาจิตใต้สำนึกแล้วก็ปัญหาทางจิตใจอะค่ะ คือลูกจะมีปัญหาอะไร ในชีวิตก็ตามคิดสั้น แล้วก็ อยากจะฆ่าตัวตาย นะคะ จริงๆถ้าลูกไม่มีหนทาง ลูกไม่รู้สึกว่าลูกไม่มีที่ปรึกษา นะคะ คุณแม่ดีค่ะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกได้24ชั่วโมงนะคะ ก็รับเป็นจิตอาสาสายด่วนฮอตไลน์ประมาณ24ชั่วโมง คือเข้าใจว่ามันมีความทุกข์แล้วมันมืดมนแล้วมันไม่มีทางออกเราเข้าใจเพราะว่า สิ่งตรงนั้นน่ะแม่ก็คือผ่าน มันทุกข์มามากกว่าพวกเราอะ ทุกข์มามากกว่าเรา สิ่งทุกอย่างมันแม่เจอมาก่อนเรา แล้วแม่ก็เข้มแข็ง เพราะนั้นแม่สามารถบอกว่า พาลูก ออกจากปัญหา ออกจากวังวน ออกจากความมืดมน ออกจาก การที่สิ้นแสง แม่จะพาลูกออกจากปลายอุโมงค์ให้เจอแสงสว่าง ก็แสงสว่างจากชีวิต อันนี้คุณแม่ยืนยันว่า ชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแบบว่าอายุยืนมาก เพราะนั้น ถ้าแม่มีชีวิตอยู่การทำกับบุญกุศลการแบบช่วยเหลือคนอื่น การเกื้อกูลสังคม กับประเทศ อันนี้แม่ว่าแม่จะเป็นบุญกุศลกับคุณแม่ นะคะ เพราะนั้นลูกมีปัญหานะคิดสั้น คิดไม่ออก กับชีวิตที่เกิดขึ้นของลูก กรุณาโทรหาคุณแม่ดี ดร.ดีค่ะ ดร.ดีค่ะ เกียรติบัตรด็อกเตอร์จากประเทศสหรัฐอเมริกา สัญญาบัตรดีกรีนะคะ นักวิจัยนักวิชาการเกี่ยวกับมนุษยศาสตร์สังคมสงเคราะห์นี่เรียนจบไอทีมาด้วย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแพทย์อะค่ะ สาย STEM อะค่ะ จบทางสาขาวิทยาศาสตร์เลยสาย STEM ก็ เก่งทางด้านปรัชญาชีวิต ก็ทำงานวิจัยส่งที่ฮาร์วาร์ดก็ได้คะแนนเต็ม100อะค่ะ เมื่อกี้ไปเล่าเทศนาเพื่อนมา เขาบอกดร.นีน่านี่ก็สอนดีนะ เขาบอกว่าแม่สอนดี ว่าสอนเขาไงว่า เขาไม่เข้าใจเรื่องคำว่าพอเพียง กับพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่พอแม่ไปบรรยายให้เขาฟัง บอกอยู่ดร.นีน่านะ อยู่เป็นคนที่สอนดีมากเลยทำให้เขาเข้าใจแบบว่าเข้าใจชีวิต เขาเข้าใจชีวิต นะสอนดีมากแล้วเขาบอก เราไม่คิดเลยนะว่าดร.นีน่าจะสอนคนได้ดีขนาดเนี้ย บอก you รู้ I เรียนจบสูงนะ I เรียนเก่งมาก I เกรดจุดห้า 5.0 ของฮาร์วาร์ดอะอันดับหนึ่งของโลก I เป็นนักเรียนทุน ดีกรีอะค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษดีกรีก็แปลว่าบัณฑิตเกียรตินิยมนะ นั่นแหละเขาบอกเวลา you มาพูดอะไร you พูดเป็นผู้ใหญ่นะ you เข้าใจชีวิต อย่างถ่องแท้อะไรเงี้ย นะ ตรงนั้น นะกินอเมซอนคาเฟ่นกแก้ว อันนี้ถุงเนี่ย สวยเนาะถุงอเมซอนนี่ก็ได้มานกแก้วคาเฟ่ วันนี้สาวโสดได้ไอ้หมูยอไปกิน คือคุณแม่ดีเนี่ย หมูยอแล้วแม่ไม่ต้องทำได้2แพ็คแล้วก็ สาวโสดไงมันจะทำทำไม แล้วก็อย่างเนี้ยผลไม้จากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ คือแม่ดีจะ มาซื้อท็อปประจำเพราะว่า นี่เป็นอาหารป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะ แอปเปิลสาลี่อันนี้ สาวโสดอะ พูดสนุกงั้นนะโสดไม่มีใครเราหรอก แล้วก็ได้ขนมปัง ก็ได้กินอเมซอนแก้วหนึ่งแล้วก็ได้ถุงผ้าอเมซอน แล้วเวลาแม่ให้อยู่กับบ้านแม่ก็เอาถุงไปเงี้ย ก็เป็นลูกค้าอเมซอน แล้วก็เป็นลูกค้าปตท.เติมน้ำมันตลอด24ชั่วโมง แล้วจะถามว่าช่วยปตท.ได้เงินไหมไม่ได้หรอกแต่ก็ช่วยอีกอะ ช่วยฟรีเดี๋ยวจะใส่เสื้อของปตท.อะนะใส่เสื้อของปตท.ไลฟ์สดอีกอะคือ ผู้ใหญ่ไงก็อวยพรให้แม่มีความมั่นคง ในชีวิตแล้วแม่ก็อู้จะแบบว่า ภูมิใจเนาะเพราะว่าความมั่นคงอะ ที่ผู้ใหญ่จากปตท.อวยพรให้แม่ แม่ภูมิใจมากเลยอะภูมิใจที่สุดเลยอะ ถ้าความมั่นคงมันเป็นทุกอย่างของชีวิตเนี่ย แม่อยากได้ความมั่นคงที่ผู้ใหญ่ปตท.อวยพรให้แม่นะอเมซอนนะก็จิ <laughs> ก็จิช่วยได้ <laughs> นะก็จิช่วยได้ นะคะ ก็คือเรา อยากอวยพรว่าคำอวยพรของผู้ใหญ่มาให้แม่แม่ก็ดีใจดีใจไม่คิดเลยว่า มีผู้ใหญ่ปตท.ที่เขามองเห็นแม่แล้วเขาก็ยังท่านก็ยังอวยพรให้แม่ นะคะผ่านแชทส่วนตัวของบริษัทปตท.ประเทศไทย เราบอกว่าโอ้โหเราไม่คิดเลยว่าผู้ใหญ่เขาจะเห็นเราเห็นหมอนีน่าแม่นๆได้มีคุณค่าในสายตาของปตท.ก็บอกภูมิใจนะ เราเป็นคนธรรมดา คนจนๆเขาก็ไม่น่าจะมาทักเราแต่ผู้ใหญ่ทักเรา เราก็เลยเก็บคำอวยพร ของผู้ใหญ่ที่บริษัทปตท.ประเทศไทยอะค่ะท่านก็อวยพรให้แม่มีความสุขความมั่นคง เจริญก้าวหน้าแม่เก็บไว้เลยนะแล้วแม่จะทำป้ายนะ แม่จะทำป้ายนะเนี่ยปตท.อวยพรให้แม่นะ จะทำป้ายขึ้นหิ้งไว้เลยอะเพราะว่า น่าจะเป็น บริษัท ที่อวยพรให้แม่แล้วก็มีบริษัท Google บริษัท Google ประเทศไทยที่ support แม่ต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแม่สำหรับบริษัท Google ประเทศไทยแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกพี่ๆนักข่าวก็เป็นสื่อมวลชน เข้ามาทำข่าวแล้วก็โปรโมทให้ทั่วประเทศนะคะน่าจะเป็นข่าวดังของประเทศปีนี้นะ ที่ พี่สื่อมวลชนที่สื่อมวลชนนักข่าวอ่ะ คือเขาจะไปทำข่าวให้แม่ฟรีนะเขาไม่ได้เก็บเงินเลยก็จะเป็นข่าวดังของประเทศปีนั้นแหละ เขาอยากจะเข้ามาช่วยก็จะมาคุยกับแม่เป็นการส่วนตัวแล้วก็มีการถ่ายรูปแม่ไปแล้วก็สัมภาษณ์ว่า เรามีอยากจะทำงานบุญงานสาธารณกุศลจิตอาสาด้านอะไรมั่งที่เรามีความตั้งใจ จะช่วยเพื่อนมนุษย์สังคมแบ่งปันให้กับประเทศชาติซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพี่นักข่าวก็จะเข้ามาสัมภาษณ์แม่ ก็จะเป็นแต่จริงๆแล้วตัวเองก็มีลูกศิษย์เป็นหนังสือพิมพ์ Daily News ไทยรัฐ ลูกศิษย์ของแม่ นะเป็นของ Daily News ไทยรัฐถ้าเกิดว่า เขาเข้ามาสัมภาษณ์ได้ นะ ก็ยังมีไลน์ของลูกศิษย์อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็สิ่งที่ตั้งใจในการจะช่วยคนก็คือ เดี๋ยวรอกำลังทำอยู่ มันเป็นโปรเจกต์ที่จะทำก็คือเปิดบ้านช่วยคนก็คือรักษาโรคมะเร็ง รักษามะเร็งก็มียาให้ก็ค่ายาก็ตามปกติไม่ได้คิดแพงอะไร นะคะ ช่วยผู้ป่วยมะเร็งก็ทีมแพทย์อะค่ะ จากอาจารย์ผู้มีความรู้จากเซินเจิ้นจากสาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วก็ ตัวเองก็เข้าไปรับความอบรมจาก รุ่นพี่พี่หมอจาก หัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะเพราะเขาก็ให้ความรู้แม่ค่อนข้างมาเยอะถ้าให้ความรู้มาเยอะเราก็ต้องเอาไปต่อยอดช่วยคน นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาให้เรา ก็คงจะเข้าไปประชุมไปอบรมเพิ่มที่โรงพยาบาลหัวเฉียวตลอดนะคะ คือเราอยาก ช่วยคนเป็นสาธารณกุศลและส่วนแพลตฟอร์มที่สองก็คือสร้างเป็น เหมือนโรงทาน เลี้ยงอาหารมีข้าวมีน้ำมีอะไรให้กินสำหรับ ประชาชนพี่น้องชาวไทยที่ไม่มีจะกินตกงานลำบาก เป็นหนี้เป็นสินเยอะไม่มีที่พึ่งพา เพราะนั้นแม่จะเป็นที่พึ่งพาให้กับท่าน แล้วก็เจตนารมณ์ข้อต่อไปก็คือสายด่วนฮอตไลน์ 24 ชั่วโมงก็คือให้โทรมาหาแม่ มีปัญหาชีวิตต้องปรึกษาดร.นีน่า ดร.ดีนะคะ 094-289-9994 ตรงนี้เดี๋ยวแม่ก็ต้องขอกลับลานะคะ มันเป็นพัฒนาสั้นๆเพราะว่าอเมซอนเขาปิด สองทุ่มครึ่งละ เนาะแม่มาซื้อของเสร็จแม่ก็เลยอัดนิดนึง คือชอบถุงอเมซอนน่ารักดีอเมซอนคาเฟ่ แต่ชอบตรงนี้นะของอเมซอนเขาบอกว่า คาปูชิโน่ยังมีฟองแล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจ <laughs> ชอบค่ะชอบค่ะ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์เสื้ออเมซอนต่อ ก็นี่คือเป็น เจตนารมณ์ของแม่ นะคะ ก็คือแบ่งปันเราคิดว่าช่วงชีวิตหนึ่ง เราอยากจะทำอะไรที่เป็นสาธารณกุศลเป็นบุญกุศล แต่จะมากินข้าวบ้านแม่ ก็ขอให้ลูกๆช่วยกันนิดนึงนะคะ ช่วยกันนิดนึงสำหรับคนที่ไม่กินข้าวบ้านแม่ฟรี ค่ะ มีข้าวมีน้ำไม่กิน มีโรงทาน ในโรงครัว ก็หุงข้าวก็ช่วยกันนิดนึง คือให้ลูกไปปลูกผักกันเองอะแล้วก็เลี้ยงไก่นิดนึง เรามีไข่เราได้ กินกันส่วนข้าวแม่น่ะ จะไปช่วยหลวงพ่อที่วัด ที่เขาให้ชาวบ้านนะคะ เป็นแปลงเกษตรทดลองกับชาวบ้าน ก็สนับสนุนหลวงพ่อเขาไปช่วยหลวงพ่อเขา เอาข้าวที่วัดมาให้พวกเรากินเป็นโรงทาน เพราะว่าค่อนข้างราคาถูก เพราะหลวงพ่อเขาขายเองที่วัดไง นี่คือจิต สาธารณกุศล หลายอย่าง กรุณาโทรมาค่ะ มีปัญหาชีวิตสายด่วนฮอตไลน์จิตแพทย์ดร.ดีค่ะ 094-289-9994 เนาะ 094-289-9994 อันนี้เบอร์นี้เป็นช่องทางติดต่อแม่นะคะ คุณมีปัญหาอะไรคิดไม่ออกมืดมนวังวนหมดหนทางบอกแม่ แม่ยินดีให้คำแนะนำ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นมะเร็งอยู่ แล้วก็ยังคิดว่าหมอบอกจะตายอะไรอย่างนี้ก็โทรหาแม่ได้ แต่แม่จะติดต่อทาง อาจารย์หมอทีมแพทย์ที่เก่งๆก็ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลหัวเฉียวให้ก่อน เพราะว่าแม่ยังไม่ได้ทำ มันเป็นโครงการที่จะริเริ่มดำเนินการจะทำ นะคะ แต่ก็ต้องมีเงินทุนในการสนับสนุนเข้ามาในสิ่งที่แม่จะทำด้วย และแม่ก็ไม่ได้เปิดแพลตฟอร์มแบบบริจาคผ่านประชาชนผ่านอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่เงินทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเงินจากแม่ เงินของแม่เองคนเดียวในการทำเพราะไม่ไปเรียกร้องหรือบริจาค FC ดีกว่า นะคะ ใช้เงินของตัวเอง ในการทำ โครงการจิตอาสา โครงการดีๆค่ะ ดีๆการกุศลนะคะ คือแม่จะขึ้นต้นโครงการใหญ่ๆนะ โครงการดีๆบุญกุศล สั้นๆน่ะ โครงการดีๆบุญกุศลจิตอาสาแค่นั้นแหละ มันก็ ช่วยคน เราเขียนว่า ดีๆดีๆ is helping the people นะคะ แล้วก็ เป็นจิตอาสาช่วยคนไป วันนี้ก็มีหน้าที่ของแม่คือประมาณนี้แล้วอย่าลืมนะ เปิดรับสายด่วนฮอตไลน์ 24 ชั่วโมงเลย อยากจะฆ่าตัวตาย อยากจะมีความทุกข์ ไม่มีที่พึ่งพา ไม่มี ปัญหาชีวิตถาโถมเหลือเกิน ไม่มีทางออก มืดปิดแปดด้านเลย นาทีนี้อยู่ไม่ได้แล้วโลกใบนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะตายให้มันได้เลยเพียงเสี้ยวนาทีนี้ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ที่ปรึกษาทางจิตแพทย์ดร.ดีไว้ทางหน้า YouTube ใต้ YouTube นะคะ ให้คำปรึกษาทั้งเรื่องมะเร็งนะคะ การดูแลตัวเอง การรักษาตัวเองจากโรคมะเร็งต่างๆนะคะ ก็มีทีมที่ปรึกษาอาจารย์เซินเจิ้นจากเมืองจีนด้วยนะคะ ก็ช่วยกันค่ะ แล้วก็มีทีมสมุนไพร ดร.จากทีมอัมพวา เขาเข้ามาช่วยด้วย เป็นดร.เก่งๆอะค่ะ เขาก็เสียกันหมดละ ก็เอามาช่วยกัน เรา แบ่งปันเราช่วยกัน คุณแม่คิดว่า ความดีที่เรามีอยู่ก็คือให้โลกต้องจดจำอะค่ะ เกิดมาแล้วในชาติหนึ่ง เกิดมาเพื่อให้โลกจดจำแล้วก็จะจดจำชื่อเสียงเราในเรื่องราวที่เขาประทับใจ ต่อให้เราตายจากโลกนี้ไปแล้ว ชื่อเสียงเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการกุศลและจิตอาสา ที่ช่วยเหลือและเยียวยาเพื่อนมนุษย์ บำรุงทุกสุขนะคะตรงนั้นก็เป็นความเจตนารมณ์ของแม่ แม่ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆสื่อมวลชนเลยที่เข้ามา support แม่สนับสนุนแม่และเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ ในการประกอบคุณงามความดีและบุญกุศลในครั้งนี้ เพื่อเกื้อกูล ประชาชนชาวไทยพี่น้องชาวไทยแล้วว่าคนที่เขาไม่มีที่พึ่งพา วันนี้แม่ขอกลับลาไปก่อนเดี๋ยวจะซื้อกล้วยอเมซอนอีกอันหนึ่งไปนั่งกิน ขอขอบพระคุณนะคะ ลาไปก่อนค่ะ <laughs> ลาไปก่อนวันนี้ไม่บันทึกสดนะคะ ขอขอบคุณมากๆสำหรับ FC ของแม่ที่รักขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ค่ะ ติดต่อแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ